ก็มีเรื่องน่ายินดีกับหนุ่มคนนี้ค่ะหนุ่มnatthew
ค่ะ
นั่นเอง เป็นอีกหนึ่งคนที่ทำงานเยอะนะ
อืม
ไปโกอินเตอร์ ไปเกาหลี ไปอะไรแบบเยอะแยะมาก ไม่อยากเชื่อว่าการเรียนก็ไม่ทิ้ง ล่าสุดคือก็เพิ่งผ่านการพระราชทานปริญญาบัตรนะคะของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เนี่ยแหละค่ะ
ค่ะ
ก็เป็นอะไรที่น่าภาคภูมิใจมากๆ โดยเฉพาะครอบครัว
เออ
คุณพ่อเขาบอกว่าตอนแรกเนี่ยก็เคยมีปัญหากับคุณพ่อนิดนึงว่าเนี่ยเรียนก่อนไหมเอาให้จบนะ
ค่ะ เออแต่ natthew คงแบบไม่ไหวหรืออะไรนะเออ
แบบ จะได้สบายใจอะไรอย่างนี้แต่ล่าสุดนี่แหละค่ะก็ถือว่าเป็นของขวัญชิ้นใหญ่ให้กับครอบครัว
เรียนจนจบได้เก่งนี่อืม
จริงค่ะ ก็ต้องถามนิดนึงว่าแล้วพอเรียนจบจะต่อปริญญาโทเลยไหมคะ หรือว่าเตรียมทำงานก่อนหรือยังไงอ่ะเดี๋ยวเราลองไปฟังเรื่องราวทั้งหมดจากหนุ่มnatthew
โอ้โห ค่ะ
กันค่ะ
ก็รู้สึกดีใจมากครับที่วันนี้เรียนจบนะครับ ก็บอกนิดนึงนะครับก็ผมเรียนจบนะครับปริญญาตรีนะครับก็สาขาวิชาการจัดการบริหารธุรกิจนะครับผมของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ครับลุ้นมากครับโดยเฉพาะพ่อนี่อย่างลุ้นเลยครับเพราะว่าเราทำงานไปด้วยเรียนไปด้วย แล้วก็มีอยู่ช่วงหนึ่งที่แบบเหมือนมีทีท่าว่าจะไม่ได้กลับไปเรียนอะไรเงี้ยแต่พอเราได้กลับมาเรียนแล้วเรียนจบก็พ่อก็ดูสบายใจอะไรเงี้ยครับผมสำหรับเรื่องเรียนเนี่ยหลายคนก็ถามว่าปริญญาโทไหมนะครับแต่ว่าขอยังไม่ยังยังไม่ตัดสินใจที่จะเรียนปริญญาโทแล้วกันเพราะว่าตอนนี้อาชีพการงานค่อนข้างแบบมีโอกาสที่อยากที่จะคว้าเอาไว้ในหลาย ๆ อย่าง ก็ขอมุ่งทำงานเป็นหลักนะครับ แล้วก็สำหรับโปรเจกต์ต่อไปเนี่ยตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงที่ที่ค่าย True Fantasia กำลังคุยกับค่ายที่เกาหลี เพื่อวางโปรเจกต์ต่อไปที่นัทจะต้องทำ
โอ้โหเออก็ถึงบอกว่าขอพักแป๊บหนึ่งแล้วค่อยเรียนต่อเลยเพราะคนเราจริงนะไม่ได้เรียนได้เฉพาะในห้องเรียนคือประสบการณ์ข้างนอกห้องเรียนก็มีค่าไม่แพ้กัน
โหดูงานแบบเยอะมากอะ เออ ก็อืม จริงค่ะ
นะคะแต่สมคนนี้เขาก็ไม่ทิ้งทั้งสองด้านเก่งจริงๆนะ
อืม สุดๆเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับหลายๆคนที่บางทีเรียนอย่างเดียวเนาะยังแบบโอ๊ย
โอ้ พอแล้วพอแล้วขี้เกียจอ่านหนังสือเนี่ยแหละนะถ้าเรามุ่งมั่นสักอย่างไงก็ต้องทำได้คุณผู้
เออ นะ ค่ะ